ดินสวยดี ไอ้บ่แม่นสาแดง
ไม่รู้อะไรเนาะ
เขาไม่ได้วัดระยะทางหรอกพี่
ฮะ
เขาไม่ได้วัดระยะทาง มันไม่สู้หินนะโกเบนะ
ฮะ
มันไม่สู้ดินนะหินแข็งอะ
สู้แคทไม่ได้หรอก
มันเก่าด้วย <laughs> รุ่นนี้รุ่นนี้สมัยผมเป็นเด็กเลยนะ
มันเบา นะ อ่า แต่มันทนนะเนี่ยคันเนี้ย
เออ อึด
ทนจริงๆอะโห
อึดถึกทนเลยนะ
อ่า เงินมีตั้งเยอะแยะนะหมดอะ
เออ
น่าจะซื้อใหม่สักคัน ซื้อแคทสักคันนะ ไปถูกเลยนะแคทเลยนะ
ครับ
เนี่ยรู้ดูว่าขนาดผมเนี่ยยกไปเงี้ยหักลวงปึ๊บยังไม่เปลี่ยนในรถอะมาซื้อบูมมันใส่ใหม่อีกแล้ว โอ้ยบูมเนี่ยไอ้บูมมันใหญ่ละ
แสดง แสดงว่าพี่วิ่งวิ่งกับเขามานานแล้ว
อ่าก็มาประจำนะเขาโทรเรียก
อ๋อ มาได้ใช้หน้ากันเหรอ
ไม่อยู่เขาสภาพนะอยู่ช้างนะครับ
อ๋อ
ก่อนฝากหูช้างใหม่ หมาแต่เขายังไม่เป็นนายกคน
อืม มาคนละที่กันเลยแต่แต่ละคันนะ
ก็มาที่เดียวนะครับสามคัน แล้วมีรถที่นี่ขันเล็กช่างน้อยอ่ะ แล้วพี่มีรถสิบล้อไหม
ไม่มีครับ มาผมมาไอ้นั่นมากินเลี้ยงส่งหัวหน้าอยู่ห้วยปลาโป่งเนี่ย
โอ้ โอ้
ผมเห็นรถดินวิ่งผมขี่ผ่านโรงพยาบาลไปเมื่อกี้เนี่ย
โอ
ทีแรกผมว่าขุดอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย
้ โอ้
ตามตามเข้ามาดูนะ
หอนพระผาไงเออ
ฮะ ฮะ
หอนพระผาเลย
นี่หัวหน้าหัวหน้าเป็นไง
ขุดอะไรขุดครับ โอ้
โอ้ยในโรงพยาบาลนะ
ครับ
ของไอ้นั่นเป็นบ้านไร่ยูคาไม่ใช่
โอ้อะไรอยู่
ผมก็นึกว่าอยู่ในโรงพยาบาล
โอ้ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลนะ
ตามเข้ามาดู เออผมอยู่โรงงานตามอะไร
โอ้
มาเลี้ยงส่ง ลูกพี่ ลูกพี่เขาย้ายโรงงานใหม่
ซื้อใหม่สักคันนะจะที่ซ่อมมันเนี่ย เปลี่ยนน้ำมันให้เปลี่ยนสายนะเปลี่ยนบูมซื้อใหม่ได้คันแล้วมั้งเนาะ
อืม เราชอบของเก่า
เนี่ย
<laughs> ใจมันรัก
ไม่ไหวเนี่ย
ใจมันรัก
ตาจะได้จะแต่ละเที่ยว
ถ้าแคทวะเลยนี่
โอ้โห ง่ายบ้านไรอยู่ขามันก็ตัก กาวลงท้องอะโดดโดดหยามาฉันบดหมวนแล้วเต็มแล้วอ่ะ ปิ้นอีกอะปิ้นอีกไอ้ไอ้ไอ้อะไรนะตักเดียว ไอ้โลนนะ อะไรอยู่ขา
บัลไลยูคามันวอลโว่ไม่ใช่เหรอ
ครับบอลโลก็ตักไหวครับนั่นนะ
อืม
นั่นก็ตักไหว เดี๋ยวปิ้นเดี๋ยวปิ้นเนี่ย ไอ้มันเบาจังนะ โอ้ยน่ากว่าจะได้เรา
เก่าเลยนะ
โอ้โห
ครับในตำนานครับวันนี้ เจอกับผมไปแล้วครับ โกเบมากไฟครับ
<laughs>